เอ บี Premium Motor ครับ Hot Deal Hot Promotion ครับ วันนี้ผมมากับ เอฟ สามสิบสอง ครับ สี่สองศูนย์ ดี ครับ เป็นรถ สอง ประตูนะครับ สไตล์คูเป้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เท่มาก คันนี้เป็น M Sport ด้วยครับ ภายนอกดำครับ ภายในแดง คันนี้ผมบอกเลย ภายนอกดำ ภายในแดง ชุดแต่ง M Sport รอบคันนะครับ เป็น M โรงงานครับ เป็น M โรงงาน กันชนหน้า M ล้อ M ลาย Double Spoke ห้า ก้าน ตัวข้าง M สวยมากนะครับ ภายนอกสีดำมาดูภายในครับ นี่ภายในต้องแดงครับ ดำคู่กับแดงเห็นแล้วแบบเปรี้ยวปากครับ อยากซื้อรถปี สองพันสิบสี่ ครับ เอฟ สามสิบสอง คันนี้นะครับ เกียร์ออโต้แปด สปีด แซด เอฟ ครับ ภายในสวยเลขไมล์ครับ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ครับ แปดหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เองแอป เอฟ สามสิบสอง ใครหาอยู่นะครับ ใครหาอยู่รีบด่วนบอกเลยครับ ใครหาอยู่รีบด่วนๆเลยนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สามสิบสอง ครับ สี่สองศูนย์ ดี ครับ เครื่องยนต์ดีเซลล้วน M Sport รอบคันแบบนี้ ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ไม่ขายครับ วันนี้ Hot Deal Hot Promotion ครับ ลดราคาไปเลย หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็มีwarranty หลังการขาย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล ฟิกแมน หรือ สอง ปี เจ็ดหมื่น โล ผ่อนผ่านกรุงศรีท่านจะได้สิทธิ์นั้น เดี๋ยวนี้เลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 เอ บี Premium Motor ไปแล้วครับ สวัสดีครับ